วันนี้เรามาฝึกใช้ทฤษฎีบทที่หนึ่งและทฤษฎีบทที่สามเกี่ยวกับการหาลิมิตของลำดับอนันต์นะคะเป็นพื้นฐานเลยนะคะซึ่งสำคัญมากเลยนะคะสำหรับวันนี้จงหาลิมิตของลำดับ เอ เอ็น เมื่อลำดับ เอ เอ็น อยู่ในรูปของสี่ลบด้วยเศษสามส่วนด้วย n กำลังสองบวกด้วยเศษห้าส่วนด้วย n กำลังสามนะคะวิธีทำวันนี้นะคะจากโจทย์นะคะจากโจทย์ก็สามารถเขียนได้ว่าจากลำดับ เอ เอ็น เมื่อ เอ เอ็น เท่ากับสี่ลบด้วยเศษสามส่วนด้วย n กำลังสองบวกด้วยเศษห้าส่วนด้วย n กำลังสามนะคะสังเกตนะคะว่าเวลาเราจะหาค่าของลำดับนะคะโดยเขาเรียกว่าอะไรนะหาลิมิตของลำดับสิ่งสำคัญในการที่เราจะใช้ทฤษฎีบทหนึ่งเราต้องสังเกตตรงนี้นะคะตรงโจทย์ของเขาว่าเศษหนึ่งส่วนด้วย n กำลังสองกับเศษหนึ่งส่วนด้วย n กำลังสามหาลิมิตได้หรือเปล่า ติ๊งเลยนะคะเราคิดถึงทฤษฎีบทที่หนึ่งเลยนะคะลิมิตในโจทย์ข้อนี้หาค่าได้นะคะก็ได้ว่าเนื่องจากว่าลิมิตของลำดับที่อยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วนด้วย n กำลังสองเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดมีค่าเท่ากับศูนย์และลิมิตของลำดับที่อยู่ในรูปของเศษหนึ่งส่วน n กำลังสามเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดมีค่าเท่ากับศูนย์โดยทฤษฎีบทที่ หนึ่งนะคะสำหรับการจะหาค่าตามโจทย์นะคะจะได้ว่าลิมิตของลำดับ เอ เอ็น เมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดมีค่าเท่ากับลิมิตของลำดับที่อยู่ในรูปของสี่ลบด้วยเศษสามส่วนด้วย n กำลังสองบวกด้วยเศษห้าส่วนด้วย n กำลังสามนะคะเมื่อ n มากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะคะสามารถดำเนินการโดยใช้ ทฤษฎีบทสามนะคะเพราะเรารู้แล้วว่าหาค่าได้นะคะทีนี้ทฤษฎีบทสามข้อไหนข้อสามข้อสี่เป็นลิมิตของผลบวกและผลต่างเราก็กระจายลิมิตเข้าไปเลยนะคะเป็นลิมิตของสี่ อันนี้ขอเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะต่อไปลบด้วยลิมิตของเศษสามส่วนด้วย n กำลังสองบวกด้วยลิมิตของเศษห้าส่วนด้วย n กำลังสามนะคะต่อไปเราก็ดำเนินการตามทฤษฎีบทสามข้อหนึ่งตัวนี้ลิมิตของค่าคงที่เป็นค่าคงที่ตรงนี้เราก็ใช้ทฤษฎีบทสามข้อสองก็นำสามมาข้างหน้านะคะแล้วก็เป็นลิมิตของลำดับบวกด้วยทฤษฎีบทสามข้อสามเช่นเอ่อข้อสองเช่นกันนะคะต่อไปก็ดึงลงมาเป็นค่าคงที่เช่นเคยต่อไปตรงนี้สามดึงมาลิมิตตรงนี้ก็เหมือนที่เรารู้คือเนื่องจากเป็นศูนย์ก็เทเข้าเช่นกันต่อไปเราก็ดำเนินการทางคณิตศาสตร์คำตอบของเราวันนี้คือสี่นะคะ